ฟ้าใสทะเลสวยรวยธรรมชาติหาดทรายสะอาดดาดดื่นปะการัง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพทยืนอยู่ที่เกาะกูดจังหวัดตราดค่ะ ตรงนี้ที่แพทอยู่นะคะ เรียกว่าวัดอ่าวสลัดค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาค้นพบมนต์เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเกาะกูดค่ะ ที่นี่นะคะเกาะกูดนอกเหนือจากทะเลสวยน้ำใสแล้วนะคะ ยังมีวิถีชีวิตที่ยังคงไว้ค่ะ อย่างเช่นการละเล่น อาหารถิ่น จะมีอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะรองไก่คือตรงเนี้ยแพทยืนอยู่ตรงคลองมาดเนาะ
ครับผม
วันนี้รองไก่จะพาแพทไปไหนบ้างคะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิถีชุมชนของหมู่บ้านคลองมาดนะครับผมว่าความเป็นมาของเขาเป็นยังไงแล้วก่อนในไลฟ์ผมจะพาไปดูศาลเจ้าแม่คลองมาดที่คนก็นับถือกันก่อนนะครับผมไปกราบไหว้กันก่อนใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ไปกราบไหว้กันก่อนโอเคไปเลยค่ะยืนอยู่ตรงนี้นี่คือสะพานอันนี้เรียกได้ว่าแลนด์มาร์คเลยนะคะ
ใช่ สะพานอันนี้ แลนด์มาร์กเลยครับ
ก็คือนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นมายืนแล้วก็ถ่ายรูปขึ้นมาได้ค่ะ
ใช่ได้เลยครับผม
แล้วก็ใครนะคะที่มาอยากจะพักแบบว่าใกล้ชิดธรรมชาติแนะนำให้มาที่นี่ค่ะ
ประเพณีที่คนเกาะจะทำมาตลอดเลยไม่ว่าเทศกาลวันไหนคือวิธีการเล่นสะบ้าล้อมีสมัยรุ่นปู่ย่าตายายเขามากันแล้วครับผมก็เพราะว่ามันเล่นเชื่อมความสัมพันธ์ทุกหมู่บ้านเราจะมาเจอกันในวันนั้นนะอย่างลูกหลานปู่ย่าตายายเราไม่เคยเจอกันก็นัดกันมาเล่นเจอกันสนุกเฮฮาครับ
สะบ้าล้อคือการละเล่นพื้นบ้านของ จังหวัดตราดนะครับผมส่วนการละเล่นของเกาะกูดหลักๆก็จะเป็นการก็เรียกสะบ้าล้อทอย ก็จะมีทั้งหมด8ด่านครับผม
เดี๋ยวเราจะมาแบ่งทีมกันค่ะโดยการโยนหงายหรือคว่ำค่ะว่าใครจะอยู่ทีมไหนมาโยนกันเลยค่ะ
การละเล่นสะบ้าล้อเป็นจุดไฮไลท์ของเกาะกูดเลยนะครับผมเพราะตอนนี้ไม่ว่ามีเทศกาลอันไหนก็จะเน้นการเล่นสะบ้าล้อเป็นหลักครับถ้าอยากนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยากชมอันนี้ก็จะไปดูได้พาไปดูสอนวิธีการเล่นเพราะบางคนอาจจะไม่รู้เลยลูกสะบ้าล้อเป็นไงเก่นเป็นยังไงวิธีการเล่นเป็นยังไงเราก็มีเล่นประจำอยู่แล้วครับทุกเย็น
ได้อะไรจากโฮมสเตย์ได้ความเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็ได้ความที่ได้เรียนรู้ความวิถีความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่จริงๆมันจะไม่เหมือนที่เราไปอยู่ที่รีสอร์ทรีสอร์ทมันก็จะเป็นการ full service เนาะที่นี่มันเป็นการช่วยเหลือจุนเจือกันเหมือนกันการมาเยี่ยมบ้านเพื่อนญาติบ้านญาติแบบเนี้ยค่ะความรู้สึกมันอบอุ่นแตกต่างกันแล้วลูกค้าที่มาอยู่บ้านเราก็คนละแบบกับที่อยู่กับที่โฮมที่รีสอร์ทอะค่ะ เขาไม่ได้มาครั้งเดียวเขามาซ้ำๆซ้ำๆกลายเป็นเพื่อนกันน่ะค่ะอันเนี้ยเราถือว่าเราประสบความสำเร็จในการทำโฮมสเตย์อะค่ะของเกาะกูด
สำหรับวันนี้ของแพทที่เกาะกูดเรียกได้ว่าเต็มอิ่มมากๆเลยค่ะ ได้มาเล่นสะบ้าล้อได้เรียนรู้วิถีชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นการเปิดประสบการณ์ของแพทมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับพื้นที่ที่แพทยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าหาดบางเบ้าค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถเดินเข้ามาเล่นน้ำได้เลยค่ะ ซึ่งหน้าบริเวณตรงนี้นะคะ มีรีสอร์ทหลายรีสอร์ทมากๆเลยค่ะ ก็ขอแนะนำนะคะ ให้คุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่กันค่ะ